วิกฤตบัตรทอง ปัญหาที่อาจทำลายระบบสาธารณสุขของไทยหรือไม่ ปัญหาโรงพยาบาลรัฐขาดทุน และเงินบำรุงติดลบกำลังเป็นประเด็นร้อน ในปัจจุบันแต่คุณรู้หรือไม่ว่าสาเหตุหลักมาจากระบบบัตรทอง ซึ่งอาจนำไปสู่การล่มสลายของระบบสาธารณสุขของไทยได้หรือไม่ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่ได้รู้ จากรายงานสถานการณ์ทางการเงินของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข สปกระทรวงสาธารณสุข ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่า โรงพยาบาลในสังกัดสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข หลังหักภาระผูกพัน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนมิถุนายน คงเหลืออยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาท แต่ความแตกต่างระหว่างโรงพยาบาลที่มีฐานะการเงินมั่นคงกับกลุ่มที่เผชิญกับปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างหนักกำลังเป็นปัญหาที่น่ากังวล เพราะมีโรงพยาบาลถึง สามร้อยยี่สิบหก แห่งที่เงินบำรุงติดลบรวมกันที่ แปดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท แล้วทำไมปัญหานี้จึงเกิดขึ้น สาเหตุหลักมาจากระบบบัตรทองที่มีต้นทุนค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ราคาที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช จ่ายให้กับโรงพยาบาลยังคงอยู่ที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ต่อ เจ ที โอ ดับเบิลยู ซึ่งไม่สอดคล้องกับต้นทุนจริงที่สูงขึ้นต่อเนื่อง ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า หมื่นบาทขึ้นไป และนี่คือสิ่งที่น่ากังวลที่สุด โรงพยาบาลเอกชนกำลังถอนตัวออกจากระบบบัตรทองเรื่อยๆ เพราะไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายได้ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเปลี่ยนไปใช้บริการของโรงพยาบาลรัฐมากขึ้นอีก และอาจนำไปสู่การล่มสลายของระบบสาธารณสุขของไทยได้หรือไม่ แต่มีทางออกหรือไม่ รัฐบาลระยะสั้นกำลังพยายามหาความจริง และวางหลักฐาน เพื่อแก้ไขปัญหา โดยมีแผนเพิ่มเบสเรทของงบประมาณผู้ป่วยในบัตรทองจาก แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งจุดสาม หมื่นบาท และหาก